สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องสุขขู่สุขคนนะฮะบาโบโซราเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ว้าววันนี้ก็สะดุดหูสะดุดตาพี่น้องเอ๋ยกับอาคารนะฮะอาคารที่มีรูปทรงแปลกตา บนกลางสี่แยกอโศกแห่งนี้พี่น้องเอ๋ย นี่เลย เป็นอาคาร Accent นะฮะ Accent Tower พี่น้อง บาโบเองก็สงสัยมานานแล้วพี่น้องบาอาคารแห่งนี้เนาะ มันคืออาคารอีหยังพี่น้องเอ๋ย ก็ที่ว่าอาคาร Accent Tower พี่น้องเอ๋ยเป็นอาคารสำนักงานออฟฟิศให้เช่าพี่น้องเอ๋ยกลาง สี่แยกอโศกนั่นเองโอ้ ก็ที่ว่าอาคารแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่จุดตัดกันระหว่างนะฮะถนนสุขุมวิทและถนนรัชดาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีจุดเชื่อมต่อที่สะดวกสบายนะพี่น้องนะ มีความโดดเด่นก็ถือว่า อาคารแห่งนี้ สามารถเชื่อมต่อนะฮะบนสกายวอล์กนะฮะ ขี่ยางมา นี่เลยขี่ยางมา สถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกนั่นเองนะฮะ หรือว่าจะเชื่อมต่อ ยังเนี่ย MRT เนาะพี่น้องเนาะ MRT รถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง นี่พี่น้องด้านล่างเนี่ยคือ MRT เด้ MRT ใต้ดินที่เชื่อมต่อไปยังอาคาร Accent Tower เนาะพี่น้องเนาะ และก็ยังมีความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งอีกพี่น้อง สำหรับการเดินทางเนี่ย ก็ถือว่าสามารถเชื่อมต่อกับทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเดินทางมาทางด่วนแล้วก็สามารถลงตรง เพลินจิตเนาะพี่น้องเนาะเพลินจิตฝั่งใต้แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยฮะ บนถนนสุขุมวิท น้องเอ๋ย เอาเดี๋ยวบาบูจะพาพี่น้อง ย่างลงไปด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งความอลังการของตึกอาคารที่มีรูปทรงแปลกตา สำหรับบาบูเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาทุกท่านมารับชมความเจริญอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยความเจริญอีกแล้ว ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย ไผว่าประเทศไทยบ่เจริญฝ่ามาเบิ่งเด้อฝ่ามาเบิ่งเด้อ เอาเพื่อว่าเป็นการซักษาเสียเวลาเดี๋ยวบาบูจะลงไปด้านล่างพี่น้องเอ๋ยเนี่ย บนถนนรัชดาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยที่มุ่งหน้าไปทาง ห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยห้าแยกระนองนั่นเอง เอาเดี๋ยวลงไปด้านล่างเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย เอาแล้วทุกท่านตอนนี้บาวโบก็ที่ว่าลงมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากสถานีรถไฟฟ้าลงตรงชานชาลานะ BTS กับมายืนตรงสกายวอล์กทางยางไต่ทาง รถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บนความสะดวกสบายนะพี่น้องนะ บนกลางสี่แยกที่มีแต่ความเจริญ โอ้ บาวโบก็ถือว่าจะลงไปนะฮะสังเกตการเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตการบนอาคารที่แปลกตามาหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะกะบ่ได้ ฮู้จักเทื่อว่าอาคารนั้นเป็นอาคารอีหยังนะพี่น้องนี่คือMRT เนาะพี่น้องเนาะ MRT สถานีสุขุมวิทนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยก อโศกมนตรีเนาะพี่น้องเนาะ สี่แยกความเจริญ สำหรับบาวโบเองก็ที่ว่าจุดเริ่มต้นของการย่างมากจาก สถานีรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย สถานีรถไฟฟ้าอโศกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เจริญอีดีพี่น้องเมืองไทยนะ อันนี้คือถนนสุขุมวิทนะท่านผู้ชมนะตรงที่บาวโบยืนนี่คือสุขุมวิท นะฮะ ที่ตัดกับถนนรัชดาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยฝั่งตรงกลางนะซ้ายและขวาก็น่าจะเป็นถนนรัชดาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนาของบาวโบก็จะเป็นถนนสุขุมวิทเนาะ เดี๋ยวบาวโบจะย่างไปฝั่ง ถนนรัชดา รัชดาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยนะสี่แยกความเจริญโอ้ บนทางยางที่เป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อเข้าไปในห้าง และกับความอลังการของเมืองไทย จุดนี้มุมนี้ที่บาวบูอยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น อาคารสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะตึก Accent Tower ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนรัชดาที่มุ่งหน้าไปทางห้าแยกราชนองเนาะไปเชื่อมต่อกับ ถนนพระราม 3ได้เนาะพี่น้องเนาะจะผ่านเนี่ย ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเอง โอ้ย บนทางยางสกายวอล์กที่ สะดวกสบายของเมืองไทย ป๊าดมาฟังนี่พี่น้องเอ๋ยบาวบูมายามใดก็ตื่นตาตื่นใจกับความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ ตึกที่สูงใหญ่รูปทรงแปลกตาที่ เป็นอุโมงค์ทอดยาวไปป๊าด ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้างเด้อพี่น้องเอ้ย ห้าง เทอร์มินอล 21นะฮะสาขาอโศก ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าเนาะพี่น้องมุ่งหน้าไปทางรัชดาโอ้ยบอกผิดบอกถึงแล้วเดี๋ยวความที่ตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าไปทาง หาแยกกระดานน้องไปเชื่อมต่อกับถนนพระราม 3เนาะ นี่อาคารพี่น้องเอ้ยอาคารเดี๋ยวบาวจะย่างไป ลงตรงไกลๆอาคารเนาะแล้วก็ย่างไปฟัง อีกฝั่งหนึ่งเพื่อถ่ายบรรยากาศนะถ้าไปกลางคืนเนี่ยบอกกันเลยว่างามขนาดเลย บาโบสีย่างไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาคารสำนักงาน ที่มีทั้งหมดนะ42ชั้นนะพี่น้องนะ เป็นอาคารสำนักงาน เกรด A เลยเพิ่นว่าเกรด A เลยเพิ่นว่า ยังไงพี่น้องไงนะฮะ Accent Tower มาหลายเจอกับสะดุดหูสะดุดตาเด้บาวโบก็ได้ บ่เคยได้สังเกตจักเทื่อว่าอาคารอีหยัง ย่างไปเรื่อยๆนะฮะบนสกายวอล์กที่เชื่อมต่อ ไปยังตัวอาคาร นี่เลยครับอาคาร Accent Tower ภายในอาคารก็จะเป็นนะฮะเป็นสำนักงานแล้วก็จะเป็นห้างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีร้านอาหารที่เพิ่นให้สำหรับบริการ พนักงาน นี่เป็นทางที่เชื่อมต่อเข้าไปในห้าง แต่ว่าบาโบจะบ่เข้าไปเนาะ จะลงไปล่างๆ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับฝั่งนั้นจะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อมาจาก BTS เข้ามาในห้าง โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ตึกสูงใหญ่ Accent Tower ครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ เป็นถนนรัชดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห บอกกันเลยว่าอลังการขนาดเลย ยามกลางคืนเพิ่นจะเปิดไฟสวยงามเลยพี่น้อง โอ้โหสูงขนาดเลย แล้วก็แปลกตาพร้อมเด้ จากมุมนี้ท่านผู้ชมนะฮะฝั่งถนนรัชดานะฮะที่มุ่งหน้าไปตัดกับถนนสุขุมวิท ตรงแยกอโศกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีอาคารตรงด้านหน้าของบาโบนะพี่น้องนะกลางคืนนี่เปิดไฟสวยงามขนาดเลยนะฮะเสียดายอย่างเดียวนะฮะจุดที่ บังภูมิทัศน์นะฮะ เสียบรรยากาศเบิดเลยพี่น้องไอ้คือสายไฟนะ โอ้โหอลังการขนาดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งมุ่งหน้าไปทางห้าแยกระนองเนาะพี่น้องเชื่อมต่อกับถนนพระราม3เดี๋ยวบาบูจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึง งดงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ตื่นตาตื่นใจกับอาคารนี่ เห็นแล้วบอกกันเลยว่า สุดยอดประเทศไทย สุดยอด ความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ กลางคืนนี่บอกกันเลยว่าเป็นภาพที่งามขนาดเลยมุมนี้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ที่ว่าได้มีโอกาสนะฮะมาหูจักกับ ตึกหรือว่าอาคารสำนักงานนะฮะ Accent Tower เนาะพี่น้องเนาะ ที่ กลายไปผ่านมากก็เลยจะมีความสงสัยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหบนสกายวอล์กที่ถอดยาวเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสกายวอล์กทางคนเดินนะฮะที่เชื่อมต่อนะครับอย่าง อาคารนะฮะเข้ามาในสถานี รถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ โอ้บนกลางสี่แยกเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนสุขุมวิทเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นถนนรัชดา โอ้โห ความเจริญของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะ ได้มาเห็นแล้วก็สัมผัสกับหน่วยตา บอกไปเลยว่าโอ้โหบ่มีไผตัวใดล่ะพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือความเจริญ เอาล่ะพี่น้องสำหรับท่านใดที่ชื่นชมหรือว่ามักคลิปของบ่าวโบเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยพี่น้องเอ๋ยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สำบายดีสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง โอ้โห ความเจริญ เนี่ยฝั่งนี้คือถนนสุขุมวิทพี่น้อง ถนนสุขุมวิท อันนี้ก็จะเป็น MRT โอ้